สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆ เอฟ ซี JK เกษตรฟาร์มทุกๆคนนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะก็จะมาพูดเรื่องข้อดีนะครับ ข้อดีของหญ้า หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ที่หลายคนอาจจะรู้แล้วหรืออาจจะไม่รู้นะครับ ในคลิปนี้ผมก็ขอพูดในเรื่องข้อดีแล้วกันนะครับ เพราะว่า หญ้าเพเอาหญ้า หวานอิสราเอลนี่ตัดมาเมื่อวานนะครับ ตัดมาเมื่อวาน ก็ กินเหลือจากเมื่อวานก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็มาดูข้อดีนะครับ ข้อดีก็คือนะครับ ข้อดีก็คือ หญ้าหญ้าหวานอิสราเอลนี่เป็นหญ้าที่มีโปรตีนค่อนข้างสูงนะครับ ค่อนข้างสูงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วอีกอย่าง เขามีลำต้นที่ไม่แข็งนะครับ ไม่แข็งเหมือนเนเปียนะครับ เหมือนตระกูลเนเปีย นะครับ มีใบใบที่ใหญ่ลำต้นที่ ใหญ่อวบใหญ่นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ข้อดีอีกอย่างก็คือ ไม่ต้องเสียเวลาไปบดนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปบด ก็ไม่ต้องทำงานหลายรอบนะครับ ตัดมาก็ให้กินเลยก็ อย่าปล่อยให้ หญ้านี่ มีอายุ มากจนเกินไปนะครับ ประมาณ เลยหัวเข่ามาก็ตัดให้ให้กินได้เลยนะครับ นี่แหละเป็นข้อดีการเจริญการเจริญเติบโตนะครับ การเจริญเติบโตก็ ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับ ก็เป็นหญ้าอีกชนิดหนึ่งที่ ก็น่าปลูกนะครับ นี่ เป็นต้นที่ใหญ่ใบอวบลำต้นที่อวบใหญ่นะครับ โปรตีนที่เยอะนะครับ ข้อควรหลีกเลี่ยงนี่ ของหญ้าหญ้าหวานนี่ พื้นที่ที่มีน้ำขังหรือว่าพื้นที่ที่ลุ่มนี่ไม่ควรจะปลูกครับ เพราะว่าการเจริญเติบโตไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ก็ท่านใดที่มีความรู้ในเรื่องหญ้าหวานอิสราเอลนี่ก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ นี่ครับ ก็กินดีนะครับ กินดีมาก โปรตีนก็ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ดูครับ ใส่เมื่อวานก็กินเต็มท้องก็ให้กินอีกนะครับ อืม เขาก็กินครับ ไม่ต้องไปบดก็ได้ครับ เพราะว่าเขามี ลำต้นที่ไม่ค่อยจะแข็งนะครับ ใบก็อวบนุ่มนะครับ ดู เขาก็เลือกกินไปเลยนะครับ นี่ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับ ก็มาเป็น แนวคิดแนวความรู้ในการตัดสินใจเลือก การปลูกหญ้าแพงโกล่าในหน้าฝนนะครับ ในแต่พื้นที่เราจัดการยังไง เราจะปลูกหญ้าแบบไหนเราคำนวณ วัว ในคอกมีประมาณเท่าไหร่เราก็คำนวณให้ถูกจะได้เพียงพอ ต่อการ เลี้ยงนะครับต่อการเลี้ยง หญ้าเท่าไหร่วัวเท่าไหร่เราต้องคำนวณให้ดีนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดต้น ต้นทุนนะครับ มันเป็นการประหยัดต้นทุนที่ดีมากนะครับ ในการปลูกหญ้าเนี่ย ถ้าเราไม่มีหญ้าไม่มีแปลงหญ้าเนี่ย เราจะใช้ต้นทุนในการซื้อ พวกอาหารข้นข้าวโพดบดพวก เอามาเลี้ยงเขาเนี่ยต้นทุนค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ถ้าเราประหยัดตรงนี้ได้มันก็เป็นการลดต้นทุนที่ที่ดีมากนะครับ ก็ดู ก็กินดีนะครับ กินดีมาก การขยายพันธุ์นี้ก็ใช้ท่อนพันธุ์นะครับ การใช้ท่อนพันธุ์ขยายพันธุ์ ก็เสียบปักลงดินไปเลยปลูกง่ายครับหญ้าชนิดนี้ผมเคยปลูกมาแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ นะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ